มัธยมจบไปแล้ว อุดมจบไปแล้วต่อไปประถม
อืม
ประถม
เจ็ดก่อน
ต้องชั้นปผม
ดูตรีก่อน โนนี
สองคนเหมือนเดิม เรียบร้อยแล้วแต่มีปัญหาคือมีรายชื่อผิดจำนวนสองคน
อืม
ตี 2ตี 4นะ
ครับเอ้ยโท โทอุดม
โทอุดมเข้าแล้วใช่ไหม
ครับ เข้าแล้ว
ทีนี้เหลือตีอุดม
สิได้ไหม โทประถม ขึ้นปุ๊บ โหลด หมุน
เรียบร้อยเท่าไหร่นะ
เรียบร้อย
ทั้งหมด
เท่าไหร่เอ่ย17นะดูก่อน ไม่ใช่ 16
16 ต่อไปเอก
ปึ๊บ เลือกไฟล์ เอกปฐม ปึ๊บ ปึ๊บ
ปึ๊บผ่าน เรียบร้อย
เรียบร้อย เรียบร้อยอีกเท่าไหร่ โทประถมมัธยมอุดม
ทีนี้เหลืออะไรตี
ร้อย
โอ้โห
เรียบร้อย
จบโอเคให้หน่อย โอเคให้มันก่อนเดี๋ยวมันจะไม่เดี๋ยวมันจะหนี
ปึ๊บ ดูก่อนสรุปสิ
อ้าวถูกแล้วทีเนี้ย3 2 8 7 10 20เฉลี่ยแล้วก็400แฮ
อืมเยอะเหมือนกัน
400 กว่า400 412 418